ดูสิครับ พี่น้อง พระคุณเจ้าทำงาน แต่คุณนางนี่ โอ้ กินไผ่หักต้นไม้ โอ้ ช้างตกมันดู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  โอ้ ทางพระคุณเจ้าก็ ทำความสะอาดลานธรรมนี่ ส่วนนางฝนก็มาพังต้นไม้ดู โอ้ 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 คุณหนูเอ้ย คุณหนู นี่ลูกศิษย์วัดเนาะ ลูกศิษย์วัดตกมันเนอะนี่ ส่วนพระคุณเจ้าและควานนัดอยู่ทางนู้นทำความสะอาดลานธรรมอยู่นะเนาะ แต่ว่าคุณหนูเรานี่ หักต้นไม้อย่างเดียวเลย เอากินไปนี่เลย กินเหรอ กินดู วันนี้ ก็อยู่ในป่าปริวาสเนาะ แม่แม่ FC แฟนคลับ เขาหนีไปงานช้างหมด อยู่กับพระนี่แหละนะ เราเนาะ สุขสบายนุ่น ไผ่ก็มีกิน ไม้มีกินทุกอย่าง สุดยอดจริงๆ นางฝน ของเรา ไปเร็ว นู่นไปช่วยหลวงพี่ทำ ไปเร็ว ไปไหมนั่น ดมดมดม อุดมสมบูรณ์มาก ฝนของเรา ทักทายหน่อย ทักทายหน่อย สวัสดีกันเร็ว สวัสดีจ้าหน่อยเร็ว จ้าก่อน มา จ้า จ้าเนี่ย โอ้ย ไม่ยอมหวัดดีเลย เอา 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 เล่นอย่างเดียวเนาะ น้องฝนของเรา หักไป หักไป ส่วนทางนู้น พระคุณเจ้าก็ ทำความสะอาด ลานธรรมเนาะ ป่าปริวาสกรรมของเรา ส่วนนางก็ กินไผ่หักต้นไม้ เล่นดินแล้วตอนนี้ เอา เอาเล่นให้เต็มที่เลย ตอนเย็นอาบน้ำ แม่ FC ก็เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับสายฝน Arramboy Channel ด้วยนะครับ มันแล้วนี่ ล้มต้นไม้แล้ว อยู่ตัวคนเดียว โอ้โห เอา นาทีระทึก สายฝนตกมัน อยู่ คนเดียวเนาะ ดูเล่น อาบน้ำเสร็จแล้วก็มามัดไว้ ในป่า หักต้นไม้เขาแล้วนี่ ป่าปริวาสนะครับนี่ นี่จะเป็นป่าปริวาส ช้างป่าตกมัน มันหักแล้วป่ะท่านล่ะ เออ มันตกมันเห็นบอกมันแทงไง เนี่ย ช้างป่าตกมันนะครับ เอา เอา เอาแล้ว เอาแล้ว <laughs> เล่นอยู่คนเดียวเนาะ นี่ มีความสุขหลาย ครับ น้องฝนตกมัน ว่า ควันดำไปสุรินทร์ อยู่กับพระ อันนี้ก็อยู่กับพระ ตามเคย หักต้นไม้เขาหมดแล้ว <laughs> เอา เล่นไป ดู ให้มีความสุขหลายเนาะอีนางเอ้ย ใครชอบ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ นี่ช้างป่าตกมัน โอ้ ช้างป่าตกมันนะครับนี่ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ